ในวิดีโอนี้จะอธิบายเกี่ยวกับเมนูบัญชี 2 นำเข้า ลงทะเบียนการชำระเงิน ถึงผู้ขายค่ะ เมนูนี้เป็นเมนูที่ใช้บันทึกราคาซื้อที่ชำระให้กับผู้ขายนำเข้า หากบันทึกใบแจ้งหนี้นำเข้าเป็นเครดิต จะเป็นเมนูที่บันทึกการโอนเงินต่างประเทศให้กับผู้ขายค่ะ โดยระบุวันที่บนเอกสาร จากนั้นเลือกบัญชีที่ชำระเงิน และระบุหมายเลขติดตามการนำเข้า ระบุลูกค้าผู้ขาย ในส่วนของช่องจำนวนเงิน ให้ใส่จำนวนค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจริง โดยสามารถคลิกปุ่ม FN ในช่องจำนวนเงิน แล้วเลือกสกุลเงินต่างประเทศค่ะ เพื่อที่ระบบจะสามารถช่วยคำนวณแปลงสกุลเงินต่างประเทศมาเป็นสกุลเงินหลักได้ และถ้าหากติ๊กเลือกกำไรขาดทุนจากการทำธุรกรรมต่างประเทศ ก็จะสามารถใส่จำนวนสกุลเงินหลักลงไปได้ แล้วระบบจะคำนวณเงินที่ได้กำไรหรือขาดทุนให้ค่ะ ถ้าหากมีค่าธรรมเนียมก็สามารถระบุเพิ่มลงไปได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนถัดมาเป็นการระบุหมายเหตุ และถ้าหากมีการจัดการตามแผนกและโครงการด้วย ก็สามารถเลือกแผนกและโครงการได้เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อระบุข้อมูลเรียบร้อยแล้ว กดปุ่มบันทึกหรือปุ่มบันทึกพิมพ์ด้านล่างได้เลยค่ะ หากกดปุ่มบันทึกพิมพ์ ก็จะสามารถตรวจสอบใบสำคัญบัญชีได้ จะเห็นได้ว่าจำนวนเงินของบัญชีธนาคารจะลดลง เท่ากับจำนวนเงินที่จัดการเจ้าหนี้การค้า และการขาดทุนจากอัตราแลกเปลี่ยนแล้วค่ะ